สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการเขียน ตัวอักษรใน SketchUp กัน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะครับ3ชนิดแรกจะใช้เครื่องมือเดียวกันนะครับ ก็คือตัวที่ 1 เราเรียกว่า leader text ก็คือตัวหนังสือที่มีการเขียนเส้นโยง นะครับ เขียนเส้นโยงออกมาแล้วก็มีข้อความ นะครับ ตัวที่ 2 เราเรียกว่า attached text ก็คือ text ที่แปะ ติดอยู่กับโมเดล ผมจะลองหมุนโมเดลนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ text ที่ติดอยู่กับ ตัวองค์ประกอบของสิ่งที่เราเขียนนะครับ อันที่ 3 เราเรียกว่า screen text นะครับ screen text ก็คือ text ซึ่ง ค้างอยู่บนจอในตำแหน่ง ตายตัว ซึ่งไม่เกี่ยวกับการย่อขยายของหน้าจอนะครับ อันนี้เราเรียกว่า screen text และอันที่ 4 ก็คือเราเรียกว่า 3d text ซึ่งอันนี้เป็นโมเดลแล้ว เป็นการเขียนโมเดลนะครับ ขึ้นมาเป็น ระนาบนะครับ เรามาดู 3 ชนิดแรกก่อนนะครับ 3 ชนิดแรกที่เราจะเขียนกันนะครับ ก็คือตัวแรกคือ leader text เราใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ คือ text ตรงนี้ นะครับ คำสั่ง text เหมือนกัน แต่ว่าในคำสั่ง text อันนี้เนี่ยจะมีขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราสั่งงาน ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น 3 ชนิด ที่แตกต่างกันนะครับ เรามาดูอันแรกก่อนคือ leader text เมื่อเราเลือกเครื่องมือนะครับ เลื่อนเมาส์มานะครับ ให้มันไปสัมผัสกับโมเดลตรงส่วนใดก็ได้นะครับ ที่เราต้องการที่เราจะเขียนคำอธิบายเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ผมจะคลิก แล้วก็คลิกออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์เพื่อคลิกตรงตำแหน่งที่เราจะวางตัวหนังสือ พอเราคลิกเสร็จจะสังเกตดูว่ามันจะมีข้อความเดิมนะครับ ซึ่งมันจะดึงออกมาจากโมเดลอาจจะเป็นความยาวเป็นพื้นที่ เป็นตำแหน่งหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ถ้าเราเห็นว่าข้อความอันนี้ใช้ได้นะครับ เราก็เพียงแค่คลิกลงไปที่ว่างๆบนจอนะจะได้ข้อความนั้นไป นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป ผมจะ undo นิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมจะพิมพ์ทำแบบเดิมนะครับ คลิกลงไป เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ เช่น สมมติบอกว่าอันนี้คือ wall สมมติผมบอกอันนี้คือ concrete wall แล้วก็ไปคลิกที่ว่างๆเพื่อจบการเขียนนะครับ เราสามารถจะกด enter เพื่อจะพิมพ์ บรรทัดที่ 2 ได้นะครับแต่ถ้าเราไปคลิกที่ว่างๆ มันก็จะเป็นการ confirm การเขียนนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ถัดไปมาดูตัวที่ 2 คือ attached text attached text เนี่ยคือ text ที่ติดอยู่กับ สิ่งที่เราเขียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามาที่ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ สมมติผมมาที่ระนาบนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วผมดับเบิลคลิกลงไป จะสังเกตเห็นว่าตอนแรกมันก็ดึงข้อมูลมาก่อนเหมือนกรณีเมื่อกี้อย่างเช่นกรณีนี้เป็นพื้นที่ของผิวตรงนี้นะครับ ถ้าผมไม่ต้องการนี้ผมต้องการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ว่าเป็นสมมติว่าอันนี้เป็น brick wall สมมติอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปคลิกที่ว่างๆเพื่อจบการเขียน คำว่า brick wall ในกรณีตัวอย่างนี้มันจะติดอยู่กับระนาบนี้นะครับ สังเกตดูเวลาที่ผม ขยับโมเดลหรือเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้เราเรียกว่า attached text นะครับ ตัวที่ 3 ที่เราเรียกว่า screen text เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปที่ว่างๆ ที่ไม่มีโมเดลอะไรอยู่บนจอนะครับ แล้วเราคลิกลงไป นะครับ มันจะให้เราป้อนข้อความลงไป เช่น ผมบอกว่านี้คือ new screen text คลิกที่ว่างๆ เพื่อจบคำสั่งเหมือนกัน ข้อความนี้จะแปะอยู่บนตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นไม่เกี่ยวข้องกับโมเดล การซูม การ pan การ set scene การ set scene ตัว screen text ก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็น 3 อันของการเขียน text ในรูปแบบต่างๆนะครับ หากเราต้องการแก้ไขข้อความเหล่านี้นะครับ เราสามารถจะทำได้โดยการดับเบิลคลิกลงไป นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความใหม่ที่เราต้องการ new สมมติผมพิมพ์ก็ on screen text สมมตินี้นะฮะ หรือข้อความที่เป็น leader นะครับยกตัวอย่างเช่น leader text ตัวนี้ผมจะ edit มันโดยการ double click ลงไป พิมพ์ข้อความใหม่ new info แล้วแต่แล้วคลิกที่ว่างๆนะครับ นี่คือการแก้ไขข้อความที่เขียนไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ารูปแบบของ text ที่เกิดขึ้นบนนี้นะฮะเราสามารถจะควบคุมได้ระหว่าง ตัว screen text กับตัว leader กับ attached text เนี่ยเขาควบคุมที่เดียวกันนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ เราจะลองดูนะครับ วิธีการคือไปที่ Windows นะครับ Model Info แล้วก็ให้เราไปดูในส่วนของ รายการ text ตรงนี้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี option ให้เราตั้งค่า 1 คือตัว control screen text ตรงนี้ แล้วก็มีฟอนต์ให้เราเลือก แล้วก็มี leader text มีฟอนต์ให้เราเลือกนะครับ เราจะลองเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย อย่างเช่น กรณีนี้สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนแปลง leader text ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นฟอนต์ชนิดอื่น ผมเลือกฟอนต์ นะครับ เสร็จแล้วก็เราลองไปเลือกชนิดฟอนต์ที่แตกต่างไปจากเดิมลองดูนะครับ ผมจะลองเลือก เช่น เป็น อะไรดี City Blueprint นะครับเป็นคล้ายๆลายมือนิดหน่อย เปลี่ยนให้เป็นโบนิดหน่อยเพราะผมต้องการให้มันเป็นตัวหนานิดหนึ่งไม่มองไม่ค่อยเห็น เปลี่ยนฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นเป็น 16 แล้วก็ผม ก็โอเคไปนะครับ เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนสีนิดหน่อย เพื่อให้ดูแตกต่างนะครับ คลิกตรงก้อนสีข้างหลัง แล้วก็เปลี่ยนชนิดของสีนิดหน่อยนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยน slider นิดหน่อย เปลี่ยนฟอนต์เป็นสมมติยกตัวอย่างเช่นผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเคไป นะฮะ ทีนี้เวลาเราทำเนี่ยสิ่งที่เรากำลังตั้งค่าอยู่เนี่ยเป็นการตั้งค่าสำหรับการเขียนต่อจากนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ ข้อมูลบนจอมันเปลี่ยนแปลงเลย เราสามารถจะเลือกหัวข้อ select all leader text ก็ได้ หรือ เราจะ อัปเดต selected text ตอนนี้เนื่องจากเราไม่ได้ select อะไรบนจอนะครับ เราก็เลยเลือก select all leader ก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกตรงปุ่มที่เขียนว่า update selected text นะครับ จะเห็นว่าฟอนต์มันเปลี่ยนนะครับ แต่นี้เราอาจจะไม่เห็นผล เพราะตอนนี้เรา select อยู่มันจะเป็นสีน้ำเงิน ผมจะลองปิด dialog นี้ไปก่อน แล้วก็คลิกที่ว่างๆ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงตามที่เราต้องการ นะครับ <coughs> อันนี้คือการอัปเดต ตัว Screen Text ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันเลย แต่นี่มันยังมีตัวควบคุมเพิ่มเติม เราลองเข้าไปดูนิดหนึ่ง Windows Model Info นะครับ มันจะมีตัวควบคุมอีกอันที่เราเรียกว่า เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ตัวปลายของเส้นตรงที่เรา control เรียกว่า end point ตอนนี้มันเป็นหัวลูกศรอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เช่นกรณีนี้ผมต้องการเปลี่ยนเป็น dot นะครับ ในขณะเดียวกันมันจะมีอีกอันนึงคือเขียนว่า leader นะครับ หมายความว่าการแสดงผลตัวหนังสือบนจอเนี่ยนะครับ มีคำว่า push pin หมายความว่าตัวหนังสือบนจอจะแสดงอยู่ตลอดเวลา อาจจะถูกบังโดยโมเดลก็ได้ แต่จะแสดงตลอดเวลา แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น view base นะครับ ตัวหนังสือเหล่านั้นเนี่ยจะแสดงผลต่อเมื่อระนาบที่เรายึดโยงอยู่เนี่ยมันยังแสดงอยู่บนจอ ถ้าระนาบเหล่านั้นหรือ จุดเหล่านั้นหรือเส้นขอบเหล่านั้นไม่ปรากฏบนวิวที่เรากำลังมองอยู่เนี่ยตัวหนังสือมันจะหายไปเอง ผมจะลองทำแบบนี้แล้วเลือก select all leader เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัปเดต โอเค เอาละทีนี้เรามาดูผลหนึ่งคือผมเปลี่ยนเป็น dot จะสังเกตเห็นว่าเปลี่ยนเป็นจุดนะครับ ในขณะเดียวกันถัดไปคือเราเปลี่ยน การแสดงผลจาก push pin เป็น view base ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าตอนนี้เนื่องจากว่าอย่างเช่นข้อความนี้มันแสดงที่เส้นขอบนี่ผมจะลองหมุนโมเดลนิดหน่อย หมุนไปนะครับ สังเกตดูนะครับ พอเราเริ่มไม่เห็นเส้นขอบเห็นไหมเส้นขอบด้านหลังไม่เห็นแล้วตรงนี้หายไปแล้วนะฮะตรงนี้เกือบเห็นอยู่แต่กำลังจะไม่เห็นละ โอเค เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะ control display ของตัวหนังสือผ่านทาง view base ซึ่งบางคนก็ชอบใช้วิธีนี้เพราะว่ามันทำให้มันแสดงเฉพาะคอนเทนต์ที่ปรากฏอยู่บนจอ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้สังเกตดูนะ ผมปิดตรงนี้ไปนะฮะคำว่า brick wall มันหายไปเห็นไหมฮะ อันนี้เราเรียกว่า view base นะครับ เอาละถัดไปเป็นการเขียนตัวหนังสืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า 3d text ก็คือจะได้ผลแบบนี้นะครับ เราก็ลองเลือกดูที่ ตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่า 3d text พอเราเลือกมาเราจะได้ dialog ขึ้นมา 1 อันนะครับ dialog ตรงนี้มีอะไรบ้าง ผมจะย่อให้มันเล็กนิดหนึ่ง โอเคนะครับเอาล่ะ นี่ dialog ตัวนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือว่า ให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป สมมติผมพิมพ์ข้อความว่า new 3D text สมมตินี้นะครับ เป็นข้อความที่เราต้องการ ถัดลงมาเป็นเรื่องของฟอนต์ เราต้องการฟอนต์แบบไหนเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกรณีที่เราเซตฟอนต์ใน model info นะครับ เราเปลี่ยนชนิดของฟอนต์ได้ เราเปลี่ยน alignment ได้ เรากำหนดความสูงที่เราต้องการได้ สมมติว่าผมต้องการเป็นสัก 0.5 แล้วกัน สมมติลองดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นความหนัก option เพิ่มเติมโทษที option เพิ่มเติมจะมี 1 คือ fill นะครับ fill ในที่นี้หมายความว่า ถ้าเราไม่เลือก extrude เราเลือก fill ไว้หมายความว่าตัวหนังสือมันจะเป็นตัวหนังสือเป็นแบนนะครับ แต่ว่ามี fill ไอ้ face ลงไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีมันจะได้เป็น outline รอบๆเฉยๆ ผมจะลองแบบนี้ก่อนก็คือแบบไม่ fill นะครับ ลองดูนะฮะลอง place ลงไป จะเห็นว่าตัวหนังสือมันเป็นแค่ outline เฉยๆ สังเกตดูนะครับ เป็น outline เฉยๆ แล้วแต่ว่าวางที่ระนาบไหน นะครับ เป็น outline โปร่งๆอ่ะ ลองใหม่ ผมเลือกที่ 3D text คราวนี้ผมเลือก fill ตัวหนังสือมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ผมจะ เปลี่ยนความสูงเหลือสัก0.3แล้วกัน นะครับ oops โทษที เอาใหม่ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสัก0.3นะครับ แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ผมจะเลือก extrude extrude หมายความว่าให้มันยืดตัวหนังสือให้มันหนาขึ้น สมมติผมบอกว่า ผมเลือกเป็นคำว่า info information แล้วกันวันนี้นะครับ แล้วก็ความสูงเป็น 0.3 fill ด้วย แล้วก็ extrude ขึ้นมาประมาณ 0.3 ลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเวลาเลือก place ตัวหนังสือมันจะหนาขึ้นเห็นไหมฮะ นะครับ ตัวหนังสือหนาขึ้น ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราคลิกลงไป เราจะได้ ตัวหนังสือขึ้นมาบนจอนะครับ ตัวหนังสือเนี้ย ถ้าเราคลิกดู มันเป็นชิ้นส่วนประเภท component ประเภทหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังพวกเราในคลิปก่อนหน้าเป็นเรื่องของการสร้าง component ใช่ไหมถ้าเรามาดูที่ component เราจะสังเกตเห็นว่าตัวหนังสือตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมันจะอยู่ในรูปของ component ซึ่งเราสามารถจะ จับมันมาวางที่อื่นอีกก็ได้ นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเวลาเราวาง สิ่งเหล่านี้ลงไป ด้วยความที่มันเป็น component เหมือนเดิมครับ ถ้าเรา edit มัน ประการแรกต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ 3D text เมื่อเราสร้างขึ้นแล้วเราแก้ไขข้อความไม่ได้ละ มันกลายเป็น face กลายเป็น edge ไปแล้วนะครับ เราทำได้อย่างเก่งก็คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะไป double click เพื่อจะ edit มัน ตอนนี้ edit ตัวนี้จะ edit ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็น component เราทำได้อย่างเก่งคืออย่างเช่น เราอาจจะ เหมือน edit ของทั่วไปย้าย face อย่างเช่นกรณีผมจะใช้ push pull นิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะ push pull ตัวนี้มา อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ผมปรับนี้ได้ ทำอะไรได้กับการ edit face เหมือนเดิมนะครับ พอเราไปคลิกข้างนอก จะเห็นว่าตัวนี้เปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ เพราะมันเป็น component เหมือนกันนี้นะเปลี่ยนเหมือนกัน นะครับ แต่เราไม่สามารถจะไปเช่น พิมพ์ผิดสะกดผิดอะไรเนี่ย เราก็ต้องไปพิมพ์ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ 3D text นะครับ เอาละครับ ทั้งหมดก็คือวิธีการเขียนตัวหนังสือรูปแบบต่างๆ บน SketchUp นะครับ ในคลิปหน้าเราก็จะไปพูดถึงเรื่องของการเขียน dimension กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ